Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมนะกระการ SkyDream เกมเมอร์นะผมวันนี้ผมจะมาอ่าสอนวิธีการชวนเพื่อนบ้านเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านของเรานะครับ เกมของเกม Dinkum นะผมเกมนี้ดินคุมดินคำสักอย่างเนี่ยนะครับก็ผมก็ จะเป็นการสอนชวนเพื่อนบ้านเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเรานะครับ ก็อย่างแรกที่เราต้องมีเลยนะครับ ก็คือ เราจะต้องอ่าทำ quest ของเพื่อนบ้านนะครับ กด let chat กับเพื่อนบ้านนะครับ แล้วก็ อ่า have a job for me หรือสักอย่างเนี่ยแล้วก็ need anything นะฮะก็ จากนั้นให้ทำ quest ไปเรื่อยจนเราได้หัวใจทั้งหมดกับเพื่อนบ้านนะครับ คือเศษสามส่วนสี่หนึ่งดวงนะครับของหนึ่งดวงนะ จะประมาณนี้ตามรูปนี้เลยนะครับผมก็ พอเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ ให้เรา อ่ากด ซื้อของกับมันครับ ซื้อของอะไรก็ได้ที่มันอยู่ในร้านมันอะซื้ออะไรก็ได้หนึ่งอย่างนะฮะแล้วก็มาคุยกับมันครับ หลังจากที่ได้สามส่วนสี่ดวงนี้แล้วนะเออมาคุยกับมันครับแล้วก็มันจะขึ้นบทสนทนาอะไรประมาณนี้นะผมก็แบบประมาณว่าเออเนี่ยมันจะย้ายมาอยู่ในบ้านเรานะให้เราแบบไปคุยกับคุณยายนะ เพื่อสร้าง สร้าง shop ให้มันมาอยู่นะครับผมก็พอเราไปคุยกับคุณยายนะครับ ก็กดเลือกตัวนี้นะครับผมไออันเนี้ยอันที่สองนะครับผมแล้วก็เลือกดู the deed นะครับ ก็แล้วก็จะมีร้านของไอตัวที่เราต้องการจะให้มันย้ายมานะครับ ก็คือนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็มันจะมีให้บอกนะครับว่าจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ตอน donate กับไอตู้ donate อ่ะอ่าแล้วก็ของเราต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้ตามนี้เลย พอเราต้องการแล้วปุ๊บเราก็กด apply ครับผม พอเรากด apply ปุ๊บคุยกับยายแป๊บหนึ่งนะครับ กดอ่ากดยืนยันอ่ะ กดชัวร์อะไรนะครับผมก็จะมี ยายก็จะให้ไอ อันนี้เรามานะครับ เป็น shop deed ของไอตัวที่เราต้องการมานะครับ แล้วก็ไปเลือกวางที่ที่เราต้องการได้เลยนะครับ แล้วก็เอาของใส่ให้มันจนครบนะครับ พอใส่ของครบปุ๊บ มันจะใช้เวลาประมาณสองวันนะครับ ในการสร้างบ้านเสร็จนะครับผม มันจะเริ่มสร้างวันถัดไปนะครับ แล้วก็ สามารถ มาอยู่ได้ตามนั้นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบายครับผม อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม
是否爱豆的笑容都没你的甜，八月正午的阳光都没你耀眼。可爱一百零五度的雨，一滴青春的蒸馏水。